วันนี้ก็มาตกปลานะครับ โอ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เฮ้ยมันดึงมันดึงแต่มันตอนนี้มันปล่อยอยู่ เมื่อกี้ดึงทุ่นจมเลยนะ อันนี้ผมใช้ <coughs> ผมใช้ต้นกระถินนะครับในการทำคันเบ็ดเพราะว่าแถวบ้านผมมันห้าคันไม้ไผ่ไม่ได้เลย ก็เลยใช้ต้นกระถินยาวๆปลายอ่อนๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นคูน้ำครับ คูน้ำที่ปล่อย ลงนาเนาะ มันก็จะเป็นต้นไม้คุมครับ โอ้ ตอดอยู่ครับคุณผู้ชม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อุ้ย อู้ ได้ครับ ปลาหม้อครับปลาหม้อนาด้วย ใสกำลังพอดีครับ ตัวนี้ก็ผัดพริกแกงได้เลยเนี่ย นี่นะครับ เบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็นเบ็ด ปลาหม้อเนาะ เบ็ดตกปลาหม้อตัวเล็กเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นกุ้งครับ ที่ดักจาก บ่อเนาะ มันเป็นบ่อทราย มันก็จะมีไซส์ ประมาณนี้ครับ ไซส์อย่างนี้ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ครับ จะเป็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆมากกว่า ผมไปดู ตามตลาดนัดแล้วไม่มีเลยครับ ก็เลยต้องดักเอาเอง ใช้มุ้งสำหรับดักกุ้งโดยเฉพาะครับ ที่มันมีซี่รูนะครับ เดี๋ยวเรามา ตกกันต่อครับ ว่าจะได้เปล่า เมื่อกี้จะเป็นตัวแรกนะครับ ครับ ใช้เหยื่อกุ้งฝอยครับ ตรงนี้มันก็จะล้มๆหน่อยแต่ว่า วันนี้อากาศร้อนมาก ตรงนี้มันก็จะเป็น ร่มก้ามปูเนาะ ข้างหน้าเราที่เห็นก็จะเป็นบ่อทรายครับ บ่อทรายที่ผมใช้ ที่ดักกุ้งเนาะไปดักลูกกุ้งเมื่อคืน และก็ได้มาหน่อยนึงครับ สักประมาณครึ่งขีดได้ครับได้ไม่เยอะ ก็ ใช้มาสำหรับตกปลาวันนี้ครับ เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปครับ ว่าจะได้ไซส์ไหน เอาละครับตัวที่ซ่องกำลังจะมาแล้วครับท่านผู้ชม ดึงทุ่นจมแล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ มันดึงใต้เหยื่อเนาะ ทำไมครับ ตัวที่ซ่องพาดครับ ส่วนมากก็จะเป็น ปลากระดี้ครับ ตอด ไม่เจอปลาหม้อจังๆโอ้โห พุดดังจวบเลย แต่ไม่กินเหยื่อ สงสัยเหยื่อเรามันจะเล็กไปครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อหน่อย นี่ครับลูกกุ้งที่ผมได้มามันก็จะเป็นฝอยๆหน่อยครับ มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ากำลังพอดีกับเบ็ด นี่ครับ กำลังพอดีเลย ตัวที่ซ่องครับยังไม่ได้ต่อครับ ตัวที่ซ่องกำลังจะมาครับท่านผู้ชม เฮ้ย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  โคตรใหญ่ปลาหม้อโคตรใหญ่ตัวนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีผม ถือมือถือกล้องด้วยนะครับก็เลยจับไม่ถนัด เดี๋ยวขึ้นไปบนนี้เลย มาดูที่เทียบกับตัวแรกนะครับ เฮ้ยตัวแรก ตัวแรกเป็นไงวะ ตัวแรกตัวแรก นี่นะครับคุณผู้ชม ตัวที่ซ่องครับ ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ นี่โหตัวใหญ่มากตัวนี้ ต้องค่อยๆจับกับปลาหม้อมัน เงี้ยงมันไอ้นี่ครับ คมมาก โอ้โห นี่ครับตัวที่สอง จะได้ครับ ตัวที่สองเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ สายถือว่าใหญ่เลยนะครับสำหรับปลาหมอนา เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันครับ บางทีผมย่อนนี้ถ้ามันจะกินก็กินเลยนะแต่ถ้ามันไม่กินนี่คือมันตอดอยู่ตลอดเวลาเลยครับต้องเปลี่ยนที่ยกใหม่ คือถ้าเกิดบางทีเราย่อนไปตรงนี้แล้ว มันฟุกนะครับคือมันจะกระตุกดึงไปกินเลยครับทุ่นจมนี่คือ มันกินแน่นอนครับ สรุปนะครับ ตกเบ็ดวันนี้ก็น่าจะได้สองตัวนะครับแต่ว่าตัวแรกที่ผมตกอ่ะผมยังไม่ได้เอา ผมยังไม่ได้เอามันมาใส่กระติกนะครับ ผมวางไว้กับ ท่อนไม้ตรงนี้นะครับ พอได้ตัวที่ซ่องมา ก็เลย ไม่อยู่แล้วครับตัวแรก <laughs> ก็เลยเลือกแต่ตัวที่ซ่องครับตัวใหญ่ ก็ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้คงได้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปคลิปหน้าแล้วผมจะมาตกตรงนี้ใหม่ครับ ว่าจะได้อีกหรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ